อ่าสวัสดีนะครับผม วันนี้เป็นเรื่องของพายนะครับ คิวของพาย โอ้เยอะมาก หนึ่งสองสาม สี่ โอ้ไปสิบคู่อะท่านผู้ชม นี่นะ กำลังเร่งเอ้ยกำลังเร่งให้เต็มที่นะครับ โอ้ยันมา แต่ว่าช่วงนี้คือรุ่นของ ห้าศูนย์จะเยอะนะครับเยอะมาก อันนี้ที่ก็ฮะ
ใบสาม มันขึ้นใบสาม
เออ
วันนั้นหมด
เออ
เหลือใบสามพอดี
อืมที่กำลังขึ้นนี่คือ เป็นของรุ่นห้าสิบนะครับ นี่นะ ไปโพเลบ้าง ไปบางมนนาคบ้างไป ไปพิจิตรอ่าโดยเฉพาะใกล้ๆนะครับ นะ แต่ว่าตอนนี้คือน้ำกำลังลงนะครับ น้ำกำลังลงแล้วก็ อันนี้ เริ่มเริ่มลงนากันนะเพราะว่าหมดตุลาแล้วด้วยนะครับ อันนี้คือรุ่นสามหก สามหกคู่เดียว สามหกมีไม่ค่อยเยอะส่วนมากสามหกหนวดส่วนมากนี่จะไปทางอีสานนะครับ อีสานจะสั่งเยอะ เดี๋ยวพาไปดูอันที่พ่นสีนะครับ อันนี้ พ่นสีกำลังพ่นสีอันนี้เจ้าของเขาบอกไม่ให้ ไม่ให้พ่นสีที่หัวที่เกลียว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่า สองห้าศูนย์เหมือนกัน นี่ใบนะครับ เร่งให้เต็มที่นะท่านผู้ชมก็ใจเย็นๆนะครับ รู้อยู่ว่า กำลังลงนากันแต่ว่าผมก็ตอนนี้คือเปิด เปิดโอที่ให้ลูกน้องนะครับเพื่อที่ว่าจะไล่เชื่อมกัน ทั้งวันทั้งคืนนะครับแหมคนนะไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ ครับ นี่นะ เหล็กนี่ซื้อมาทีหลายแผ่นนะครับ ซื้อมาทีเป็นสิบสิบแผ่นนะครับ ตอนนี้ก็จะหมดนี่แหละไปตัดจะหมดนะครับ ล้อเหล็กล้อเหล็กก็ค้างหลายคู่อยู่ ค้างอยู่หลายคู่อยู่นะครับเพราะว่า เราเอาไม่ทันอ่า ประมาณนั้นนะเพราะว่าทำ ประชากรมันมีน้อยมีแค่ ห้าหกคนเจ็ดคนนะครับ อันนี้ก็ของที่จะเตรียมส่งนะครับ มี บางโคน วินสี่เจ็ด สี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ด บางโคน อันนี้ประแจ ประแจถอดโมเล่สามอันนะครับแล้วก็กันฟางนะครับ แล้วก็มีชุดลูกเตะอีกนะครับที่จะ ที่จะล่อส่งวันนี้นะครับ ชุดลูกเตะแล้วก็บูท อ่ะเนี่ยชุดลูกเตะ งานทางผมก็จะเป็นงานตัดเลเซอร์นะครับอ่ะอย่างกันนี้นะครับ เนียนคลิก ไม่ต้องกลัวนี่ ตัดเลเซอร์นะครับสวยงาม นี่นะครับ กามปงกามปูนะครับตัดเลเซอร์หมด ไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องความสวยงามผมเน้น สวยงาม <laughs> สวยงามทุกเจ้าแหละ <laughs> เอออันนี้น็อตที่เราให้ก็เป็นน็อตสี่หุนเลยนะครับน็อตใหญ่เลยนะท่านผู้ชม
อะไรพัดเหรอ
อืมคัดกันหนึ่งสามหนึ่ง
พัดก็หนึ่งสามหนึ่งเหรอ
อ่า เห็นนะครับ ดีนะเรามีเลื่อยมานะครับ มีเลื่อยสองตัวนี้นะทำให้งานออกทันนะ ถ้าเกิดว่ารอไอ้ชักนะครับจึกจักจึกจักเนี่ยโอ้โหไม่ไหว ขายนะท่านผู้ชมสองตัวนะเข้ามาดูได้นะครับ เผื่อใครเอาไปเลื่อยนิดๆหน่อยๆได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า จะเอาไปเลื่อยแบบ งานอย่างนี้นะครับไม่ไม่ทันนะครับ ยังไงก็ไม่ทันเนี่ยครับ ถ้าจะให้ไวต้องเอาแบบนี้ครับแต่นี่มันมันแพงมันหลายบาท นี่ตุ๊กตามิชลุงนะครับ มียังมีอยู่นะ เดี๋ยวจัดโปรครับ โอ้โหลุงแบบเลอะมากอะ <laughs> มีอยู่อ่ะเดี๋ยวจะขาย รถแรกแจกแถมไปเลยนะครับสำหรับมิชลุงนะครับเข้ามาดู ทักมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวต้องลงเครื่อง เครื่องเครื่องตัดเนาะท่านผู้ชม เครื่องตัดแก๊สแต่ว่าเป็นเอาแบบเป็น ซี เอ็น ซี นะครับ มันจะได้ จะได้งานจะได้แบบเนียนๆ แล้วเราก็จะได้ไม่ต้องมาเจียเยอะนะครับนี่นะ อันนี้คือ อัตโนมือนะครับ แล้วก็พวก พวกอย่างอันเนี้ยเราเราเราตัด ซี เอ็น ซี ได้นะครับเพราะว่าซื้อเหล็ก ซื้อเหล็กแผ่น แผ่นอย่างอันนี้นะมันมันจะถูกกว่าเหล็ก เหล็ก อย่างอันนี้นะครับเหล็กเส้นเอ่อที่มันเป็นรูปพรรณอย่างอันนี้นะครับถ้าอย่างอันนี้มันจะแพงนะครับเพราะว่าอันนี้มัน รู้สึกว่าจะประมาณโลละสี่สิบ ถ้าอย่างอันนี้โลละสามสิบนะครับ เนี่ย แผ่นหนึ่งมันโอ้ ประหยัดได้หลายร้อยอยู่แต่ว่าเราเราก็ต้องมาตัดเองอาจจะเอาอาจจะต้องออกค่าแก๊สเองค่าลมเองนะครับ แต่ว่ามันมันได้ทุกชิ้น ชิ้นเล็กชิ้นน้อยมันมาตัดได้เลยนะครับ เนี่ยคาง คางยก เศษเหล็กยังไม่มาซื้อทีเลยรกมากตอนนี้โล้นบ้านแล้วครับเศษเหล็ก ประแจถอดโมเล่หมดนะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับหมด ใครจะสั่งก็รอร่อนหลังนะครับ ประแจถอดโมเล่ หมดเกลี้ยงเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนเผื่อมีตกค้าง
ความสั้นใช่ไหมคะ
อ่า ไม่มีนะครับหมดหมดจริงๆ เมื่อกี้มีเข้ามาสิบกว่าอันนะเกือบเกือบยี่สิบอันก็หมดนะครับ ขายดีมากเพราะว่าคุ้มนะครับใช้ ถอดคูโบต้าก็ยันมาแล้วมันจับได้แน่นนะครับจะไม่เหมือนกับปาโก้ของเรานะ ถ้าอย่างปาโก้ไปจับมันจับไปเต็มปากถอดไม่ค่อยออกนะครับ ไปเดี๋ยวผมทำงานก่อนนะครับสวัสดีครับ